ท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เนี่ย ก็จะส่งเสริมได้ประโยชน์มหาศาลพระองค์นี้ท่านมีกำลังศึกษาเล่าเรียนของท่านท่านปฏิบัติธรรมก้าวหน้าแล้วท่านช่วยพระศาสนาช่วยศาสนกิจบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมสังคมเราจะอยู่ยั่งยืนมีความสงบสุขก็เพราะมีการกระทำกันอย่างนี้แหละ ถ้าคิดอย่างนี้มีปัญญาด้วยก็ผลก็กว้างออกไปใช่ไหมก็ดียิ่งใหญ่ แล้วก็จะสนับสนุนให้เกิดปีติมากขึ้นด้วยพอปีติปราโมทย์จิตใจดีงามยิ่งมีบุญใหญ่เลยใช่ไหมนั้นก็ท่านต้องบอกญาติโยมให้ทำจิตใจให้ถูกเวลาทำบุญทำกุศลเนี่ย ทำไมโบราณเขาจึงพูดรัดไงบอกว่าเนี่ยได้สืบพระศาสนา ก็คือขี้เกียจอธิบายยืดยาวนะ ก็ถ้าคนมีปัญญาแล้วเคยพูดกันมาแล้วก็พูดแค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าถวายทานแค่นี้มันสืบพระศาสนาอย่างไง ก็อย่างที่ว่าไปแล้วสืบจริงๆใช่ไหม มันถึงกันหมดอ่ะ แล้วบำเพ็ญประโยชน์กับชาวโลกบำเพ็ญยังไงอ้าวก็อย่างนี้แหละบำเพ็ญประโยชน์กับโลกทั้งหมดนะ นี่ปัญญาจะช่วยแล้วก็จะทำให้เราเห็นมองเห็นทางในการที่ว่าจะทำบุญทำทานทำกุศลต่อไปว่าเราควรจะทำในแง่ไหนจุดไหนเรื่องใดอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อ้าวท่านมีอะไรสงสัย
ครับจะเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
อ่า
ถามเผื่อโยมแม่นะครับ
อ่า
พอดีว่าโยมแม่เนี่ยเคยผ่าตัดสมอง
ครับ
แล้วก็จะมีปัญหาว่าบางช่วงเนี่ยควบคุมจิตไม่ได้
อ๋อ
อย่างเช่นความคิดฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยถ้าช่วงที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยก็จะมีเรื่องว่าหลับตาแล้วเห็นกรรมเก่าว่า
อ่า อ่า
เคยทำอะไรไว้ก็จะ
ครับ
ยึดอยู่ตรงนี้ทีนี้พอดีเมื่อกี้คุยเรื่องจิตก็เลยจะเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่า
อ่า ครับ
มีวิธียังไงว่า ให้โยมแม่เนี่ยหลุดจากตรงนี้หรือว่าอย่างเช่นว่าก่อนจิตสุดท้ายเนี่ยมีในระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่มีวิธีฝึกยังไงให้ว่าจิตสุดท้ายเนี่ยเขาไม่ยึดถึงนั้นเพราะว่าโยมแม่มีปัญหาทางร่างกายว่าเคยผ่าตัดมาทำให้
อ่า อ่า ครับ ครับ
บางขณะเนี่ยควบคุมจิตไม่ได้
ครับใช่มันก็เป็นเรื่องที่ร่างกายมันมาเป็นตัวก่อกวนหรือว่าเป็นปัจจัยกับทาง จิต มันเป็นปัจจัยหนุนน่ะทำให้การปฏิบัติทางจิตยาก ทีนี้วิธีแก้ก็มีสองอย่างคือวิธีทางจิตกับวิธีทางปัญญา เอาวิธีทางจิตก่อนวิธีทางจิตก็คือว่า เราต้องเอาไอ้ตัวอารมณ์ที่จิตจะยึด มาตอนนี้ก็คือจิตท่านไปคล้องอยู่กับไอ้กรรมบางอย่างที่เป็นฝ่ายที่ทำให้รบกวนหรือไม่ดี เราก็จะหาไอ้ตัวอะไรที่มาแทน ทีนี้ถ้าคนใกล้ชิดรู้ ใช่ว่าเคยทำอะไรที่มันเป็นกรรมดีที่มันมีตัวเด่นเนี่ยอย่างคนโบราณทำไมเขาจึงบอกให้สร้างพระพุทธรูปให้ไปปิดทองลูกนิมิต เพราะอะไรครับ นอกจากว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ใช่อย่างสมัยนี้นะ นานๆมันจะมีทีนานๆนะวัดจะมีการฝังลูกนิมิตผูกสีมา แม้มันบางทีมันเป็นกี่สิบปีไม่รู้จะมีได้ยากเหลือเกิน แล้วก็สร้างพุทธรูปเดี๋ยวสก่อนก็ไม่ได้มีวางตามตลาดอย่างที่ สำราญราชหรืออะไรมากมายประตูผีใช่ไหมโอ้ยสร้างกันยากรอพระกันทีนึงนี่เป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะนั้นเป็นบุญที่เด่นแล้ววัตถุที่สร้างเป็นบุญนี่ก็เด่นมาก นี่ลักษณะนี้มันก็เข้ากับไอ้ความจริงของชีวิตเนี่ยจิตของคนเราเนี่ยมันก็จับไอ้สิ่งที่มันเด่น สร้างพุทธรูปองค์บรมเป็นทองอารามใช่ไหมจิตใจมันก็จับแล้ว มันเป็นสิ่งที่ประทับใจ ประทับใจรุนแรงเพราะฉะนั้นมันก็ตราตรึงอยู่กับใจเวลานึกปั๊บใจไปอยู่ที่นี่แหละ เนี่ยโบราณเขาจึงให้สร้างก็เพราะว่ามันเป็นจุดเด่นของจิตที่จับจิตง่าย มันกุศลไปทำอะไรแต่อะไรมาพอพูดถึงอู้ปีนั้นไปสร้างพระมันนะแหมมันเด่นขึ้นมาเลยเนี่ยจิตจับได้ได้ไปเปิด